ค่ะ
นี่ที่ไหนอะคะเรียกอะไรถามพ่อสิ
ไม่รู้ พ่อนี่
สวนไดโนเสาร์
สวนไดโนเสาร์
เย้
โอ้ถึงแล้วนะคะไดโนเสาร์ตัวใหญ่มาก ดูทางโน้น
เดี๋ยว กีตาร์จะพาไปดูในโทรศัพท์นะคะ
ถึงแล้วค่ะ โอ้ Arty guita ไปดูอะไรคะ ไหน
ไปดูในโทรศัพท์ค่ะ
ไดโนเสาร์อยู่ทางโน้นไปดูสิ โอ้รอพ่อก่อนลูกรอพ่อก่อน โอ้ยเต็มเลยนู่น นี่มันดงไดโนเสาร์นี่นะ อุ้ยนู่นตัวอะไรนะเขาเรียกว่าตัวอะไรพี่ตี้
ฮะ
ไอ้นู่นอะ raptor เหรอตัวอะไรวะ
แรปเตอร์น้ำมันหนู
อ๋อเหรอ <laughs> ตามมาทางนี้ดิทางเดินอยู่นี่ลูก อุ้ยนี่เราเข้า มาใน
โคตรหลอนอะ
โคตรหลอนที่ว่าโคตรหลอนโอ้ย เยอะมากเลยอ่ะ อุ้ย
อ้าวหาง
มาพี่ตี้นำไปสิ นี่นะคะเราเข้ามาในป่าอเมซอนนะคะ ซึ่งเป็นป่าที่มีไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลยนะคะอุ้ย
ตัวแดง
นี่มันมีไอ้นี่ด้วย ก็อดซิลล่า <laughs> นี่ก็อดซิลล่าก็อดซิลล่าก็มานะคะ
มันตัวเล็กจัง
อุ้ยเร็ว ไปดูเร็วข้างในเต็มเลย โอ้ดูสิ
ตรงนั้นคอยาว
เร็ว ไปสิพาไปดูเร็วอันนั้นตัวอะไร
ตัวอะไรจำไม่ ตัวนั้นไม่ใช่เสาคอยาว
อุ้ยอันนี้ยีราฟบ้านเราหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ยีราฟบ้านเหรอ
ใช่ไหม <laughs> มันคือยีราฟ
ใช่เหรอ
ใช่
ไดโนเสาร์คอยาว
ไปตากระโดด หนึ่งสองสามดุย โอ้มันมีนกไปทำรังในปากมันด้วยลูกดูดิ โอ้มีนกไปทำรังในปากมันด้วยมันคงยืนมานานแล้วค่ะ
มีพญาแม่นี่นั่นใช่พญานาค
ไหน อันนี้ลูกมันตัวลายเนี่ย
พญานาค พญานาคข้างบนก้อนหิน
โอ้ยข้างบนเป็นพญานาค ข้างบนเป็นพญานาคลูก เอ้ยใช่ไหมพญานาคต้องไหว้ด้วยนะไหว้ด้วยนะ ค่อยเดินลูกค่อยเดินมันรก โอ้เงียบมากเลยนะคะที่นี่นะคะไม่มีคนเลยนะคะ
นี่ตอนนั้นมันเห็นอยู่อ่ะ มันเห็นอยู่
นี่ค่ะพาเด็กๆมาผจญภัยนะคะ Arty guita มาผจญภัยในป่านะคะ ป่าไดโนเสาร์นะคะเยอะมากเลยค่ะ
ไดโนเสาร์ข้างในเนี่ย
ไหนไปทางไหนดีมันเยอะแยะไปหมดเลย
ทีเล็กอะ
โอ้ชีเล็กชีเล็ก นี่ชี ไปทางนี้ปะ ไหน ไปทางนี้ด้วย
อยากไปดูข้างบนนั้น
มันเดินเตี้ยๆดิไป ไปนำไปเลยกีตาร์ไป โอ้พี่ตี้เรามีน้ำมาด้วยนะคะ ตี้เตรียมพร้อมมากเลยนะคะว่ามีน้ำมาด้วยป่ะ กีต้าพาไปเลย นี่นะคะเราพามาผจญภัยนะคะ ขึ้นไปอึ๊บอึ๊บอึ๊บ อันนี้ตัวเล็กอันนี้ตัวอะไร ตัวอะไรคะ ที่เล็กเหรอทำไมมันตัวเหมือนกิ้งก่าบ้านเราเลยล่ะ เหมือน กิ้งก่าเลยสิ
เฮ้ยอันนั้น
อุ้ยนี่ถ้ำพญานาคอุ้ยมีคิงคองด้วย
ไหน
นู่นดำๆนู่นคิงคองอยู่นู่น มาทางนี้ค่ะลูกทางพ่อนี่
ไม่ทำ
เดี๋ยวเดินอ้อมทางนี้เรา
ตัวอะไร
ตัว ขวดลูกมีขวดแตกว่าเดต้ามา เดินไปลูก
ไม่ใช่ตัวแล้วมันคือขวดเฉยๆ มีเคียงคองเข้าไปในคิงคองได้
โอ้ยเยอะมากไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวเลยเนาะอุ้ยอุ้ยแม่จะล้น
รองเท้าใครอ่ะ
ไม่รู้ไปยุ่งเขา อุ้ยตัวนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
คิงคองอยากไปดูคิงคอง
อุ้ยทีเล็กตัวใหญ่มาก
ฮะ เฮ้ยคีเล็ก
ตัวอะไรอ่ะ กิ้งก่า กิ้งก่าบ้านเรานี่ไง ไปเลยดันไปลง
ไม่ได้เลยยักษ์ยักษ์ ยักษ์ ยักษ์
ไปเต่าหน่อยแล้วเต่ามันใครทำเต่าหงายท้องอยู่ตรงนู้นนู่น โอ้ยแต่ละแม่จะหล่น เดี๋ยวนี้ต้ามันสูงไหม
ต้าลงได้ต้องลงฝั่งต้า
ไปที่กลัวอะไรคะ โอ้ยตรงนี้นะมีตัวใหญ่ๆเต็มเลย
ไปดูยักษ์ตรงนั้น
อุ้ยยังไงจระเข้ จระเข้กับเต่ามันสู้กันลูกเต่าหงายท้องเลยค่ะ
ดูหน้าเต่าดิ
จระเข้กับเต่ามันสู้กันน่ะเต่าหงายท้องเลย
หน้าเต่าที่ยังไม่หายท้องดิ เฮ้ยมีก็อดซิลล่าสินั่นน่ะ
ไหนอุ้ย
กับยักษ์
แล้วทำไมมันแตกอ่ะนะคะ
ก็อดซิลล่าสู้กับยักษ์แม่
มันร้อนไปทางนู้นพ่อ ไปขึ้นไปข้างบนไป
กับยักษ์ใช่
โอ้ โหนู่นก็อดซิลล่าสู้กับยักษ์ลูก
พาไปดูตรงนั้นกัน
โอ้ก็อดซิลล่าเยอะมากเลยตรงนี้
มีที่ให้นั่งด้วยอ่ะ
เฮ้ยมันขึ้นไปบนก็อดซิลล่าได้ด้วยอ่ะพ่อ ตาลงได้ไหมเนี่ย ลงได้ไหม ลงได้เปล่า มาแม่อุ้ม ดีดีกระโดดหนึ่งช่องช่ำจีไป เต็ม
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ
ตีมันมีตัวอะไรเปล่าดูดีๆลูกขึ้นไปอ่ะมันเก่าแล้ว ไม่ค่อยมีใครมาไง ขึ้นไปแล้วเราจะมองเห็นใช่ไหม มันมีตัวอะไรในนั้นหรือเปล่าตี้ไม่เอามันออกมาลูกมา ตรงนี้มันจะเก่าแล้วน่าจะนานแล้วอ่ะ
โอ้ก็ซิล่า
โอ้ ก็ชิล่าสู้กับยักษ์นะคะ
มาคือ มีหัวคนด้วยอ่ะ
ฮะ โอ้ มีทุกอย่างโอ้ยนี่เป็นตึกลูกเป็นตึก อันนี้เป็นตึกเห็นไหม เป็นตึกเมืองจำลองค่ะโอ้แล้วมี นี่เสากินนารีด้วย <laughs> อันนี้ต้นเสากินนารีอันนี้เป็นตึกเวนิสมีสีเขียวสีฟ้า อ๋อกรุงเทพเหรอ
แล้วพ่อยังไม่เสร็จ
อ๋อนี่มันกรุงเทพจำลองนะคะ
โอ้ดูก็ซิล่าดิ
แต่ตรงนี้จะแบบเก่าแล้วนะพ่อ
ดูดิ ดูท้องดูตัว
โอ้เขาให้ขึ้นไปไงขึ้นไปแล้วก็ส่องเอาหน้าโผล่มาอู้ดูก็ซิล่านี้น่ากลัวมากเลย
ก็ซิล่าดิ โอ้เอาหน้าขึ้นไปหนูเอาหน้าไปส่งได้ป่ะ
ได้ถ้ามันรกเปล่าให้พ่อไปดูก่อนข้างในมีตัวอะไรเปล่า ดูก่อนนะข้างในมีตัวอะไรเปล่า ไอ้แม่ถ่ายรูปให้เรา ตี้ดูคิงของมีหน้าเหมือนตี้เลย <laughs> พี่ตี้มันยืนใกล้ๆมันเนี่ย แม่ว่าหน้าเหมือนหนูเหรอ ไหนขอดูหน่อย ไหนทำหน้าเหมือนมันดิ
ของคิงของด้วยของ คิงของ
อุ้ยนี่ ครอบครัวคิงคอง
เอ้าทำไมมันมองเราอ่ะ
นี่ค่ะ เอ้ยต้าตรงนี้มันมองต้ากัดมันเลยไหม เนี่ยตาแดงแปะเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมีรูได้มันลกกะตี้เข้าไป ออกมาเผื่อแบบ มันไปปีนลงผานั่นเลยป่ะ ไปดู
อยากไปดูพญานาคตรงนั้น
ไดโนเสาร์ นี่หนุมานหนุมาน
เฮ้ย อุ้ย ตัวอะไรอ่ะสีเขียวอ่ะ
หนุมานลูกหนุมาน หนุมานสู้กับทศกัณฐ์ทศกัณฐ์เขามี10 มือ10 หน้า ใช่ไหมทศกัณฐ์มี10 มือ10 หน้าปะ
เนี่ยเดี๋ยวไปดูคิงเหรอ
เอ้า มีนี่ไงเขามี10เขามี10เฮ้ยมันเขามีแค่กี่มือ มี2 มือ
มีสี่มือ
แน่นอนเขามี2 มือ ทศกัณฐ์ต้องมี10 มือแล้วก็มีหน้า10 หน้าใช่ไหม ไอเราก็ไม่รู้วรรณคดีไทยนะคะ เราชอบอ่านแต่แสงทองนะคะ อุ้ยคิงคอง <laughs> ตุดจริงค่ะ <laughs> เดี๋ยวแม่ไปยืนข้างหน้าแม่ อุ้ยกิงคอง เอามานี่เราอาต้า ไอ้ต้าค่อยๆมันจะไปทำมันทำไมล่ะ ค่อยๆลงลงค่อยๆลง มาแม่จับมือ จี้ ได้ อันนี้เตี้ยแล้วลูกลงได้ปะ อันนี้นะคะอากาศดีมากเลยนะคะดีนะคะแดดไม่ออก ไหน เห็นแล้วถ่ายแล้ว อุ้ยทำให้พ่อเข้าไปดูก่อน ดี มันมีตัวอะไรเปล่าแม่กลัว แม่กลัวแบบ <laughs>
พ่อเป็นคนนำ
ไปเราตามพ่อไปนะคะ
แม่ข้างหลังสุดเลยนะ
โบราณว่าตามหมาหมาไม่กัดเอ้ยไม่ใช่ตามพ่อหมาไม่กัด อุ้ยทำนะคะ นี่เราเข้ามาในถ้ำแล้วนะคะ ถ้ำค้างคาวหรือเปล่า
ค้างคาว
มีค้างคาวไหมอุ้ยนี่มันตัวอะไร หางเขียวๆ
พอแล้ว
อ๋อนี่ถ้ำพญานาค
ง่าย โอ้ผี
ถ้ำพญานาค ขึ้นไปได้ไหมลูก ไปถ่ายรูปข้างบนกัน สวยไหม ถ่ายรูปสวยไหม
แม่หนูกลัว
เออแม่กลัวแม่อยู่ข้างหลัง อุ้ย วิวสวยมาก
เป็นคนเห็นเราหรือเปล่า
วิวสวยมากเลย
โอ้โหตัวใหญ่มาก
อุ้ยดูดิตี้ดูข้างบนนู้นดินี่ยืนตรงนี้ดิพ่อถ่ายรูปเนี่ยสวยมากเลยช่ำ อุ้ยตัวใหญ่มากนะคะคน สามตัวนี้แบบว่าบิ๊กสุดแล้วใช่ไหม ตัวนู้นนะตัวนู้นนะตี้ตัวนู้นน่ากลัวมากเลย ตัวนี้น่ากลัวมากตัวนี้ มันเข้าไปได้ไหม โอ้ตัวนี้น่ากลัว ดูปากแหลมเฟียบ
สูงอะไอคอยาวอะ
นี่เขาเรียกว่าวังพญานาคหรือเปล่า ใช่ไหม
น้ำเขียวปีเลย
น้ำเขียวปีเลยนะคะลูก น้ำสาหร่ายทะเลนะคะ
จะกินสาหร่าย
<laughs> อยากกินสาหร่ายแล้วไปกระโดดลงไปเลยลูก
ไปไม่มีขาย ก็บอกไปกินเลย
กระโดดไปกินเลย
ฮัตเต้กับเต้กินหมดก็บอกไปกินเลย
อุ้ยอันนั้นตัวอะไรคะ อันนี้เป็นไดโนเสาร์ตัวไหน
ไดโนเสาร์ปากเป็ดอ่ะ ไดโนเสาร์ปากเป็ด นั่นคืออะไร
สวนไดโนเสาร์ จังหวัดอะไรนะปราจีน
ปราจีนบุรี
อยู่อำเภออะไรอันนี้อำเภออะไร
อำเภอศรีมโหสถ
<laughs> ไม่ใช่ ที่นี่เรียกอำเภออะไรพ่อ ตำบลอะไร
ตำบล
บนในเมืองแต่อยู่ในป่านะคะ ไปแล้ว
พ่อตัวนั้นตัวใหญ่นั่นน่ะแต่ตัวนี้ใหญ่กว่าเยอะเลย มันต่อสู้
นี่เราก็เดินสำรวจทั่วแล้วนะคะ ขออนุญาตกลับบ้านแล้วนะคะบ๊ายบายเราบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายกลับบ้านก่อนนะคะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ กดเลยกดเลย